สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับผลเลือดตัวหนึ่งนะครับ ที่เจาะดูเกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งต่อมลูกหมาก คิดว่าหลายคนเวลาผู้ชายไปตรวจสุขภาพเนี่ย ก็อาจจะเคยได้ยินว่าเขาให้ส่งตรวจเลือดตัวหนึ่งนะครับ ก็คือชื่อว่า PSA นะครับ ย่อมาจาก Prostate Specific Antigen นะครับ ซึ่งเป็นผลเลือดเนี่ยที่จำเพาะต่อต่อมลูกหมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเจาะมาแล้วเนี่ยมันก่อนเจาะต้องทำอย่างไร แล้วแปลผลอย่างไรนะครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอ ซี ยู พบกับผมหมออาร์ตผู้เชี่ยวชาญเวชกรรมโรคปอดและ ไอ ซี ยู ครับ วันนี้ผมก็เอาข้อมูลมาจากวารสารการแพทย์นะครับ โดยเป็นของคุณหมอพอลนะครับ และคุณหมอโฮเวิร์ดนะครับ ก็เป็นคุณหมอผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของระบบทางเดินปัสสาวะ แล้วก็ทำงานที่เกี่ยวกับสถาบันมะเร็งของอเมริกานะครับ เขาก็เขียนบทความเมื่อไม่กี่วันก่อนนี้มาเองนะครับดังเป็นบทความวิชาการลงในวารสารของ New England Journal นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาพูดให้ฟังนะครับ ก็ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่างแรกเลยเวลา PSA ที่เราไปเจาะนะครับ ค่าที่มันผิดปกตินะครับ ก็คือเกิน สี่ นาโนกรัมต่อมิลลิลิตรนะครับ เพราะนั้นถ้าใครเคยตรวจเนี่ยแล้วค่านี้เกิน สี่ เนี่ยก็เอาเป็นค่าตัวตัดว่ามากกว่านี้ก็คือผิดปกติ ถ้าน้อยกว่านี้ก็คือปกตินะครับ อันนี้ก็คือค่าของมันนะครับ คราวนี้ในเรื่องของคำแนะนำสมาคมนะครับ จริงๆแล้วค่าตัวนี้เนี่ยแต่ละสมาคมเนี่ยอาจจะมีคำแนะนำหลายอย่างมากเลยนะครับ แต่ผมเอามาจากสมาคมเดียวก็คือของสมาคมของหมอทางเดินปัสสาวะนะครับ เพราะเป็นคุณหมอที่จะคอยดูแลเราต่อเนื่องในเรื่องของค่า PSA ถ้ามันผิดปกตินะครับ ผมก็เลยเอาคำแนะนำของสมาคมคุณหมอด้านนี้โดยตรงมานะครับ ซึ่งคุณหมอเนี่ยเขาให้คำแนะนำอย่างนี้ครับว่าถ้าเกิดว่าเราคิดจะเจาะเลือดตัวนี้เนี่ยแนะนำปรึกษากับคุณหมอก่อนนะครับ คุณหมอก็จะซักประวัติตรวจร่างกาย แล้วก็ประเมินความเสี่ยงต่างๆ เพื่อดูว่าเราจำเป็นต้องเจาะเลือดหรือไม่นะครับ เขาก็เลยให้คำแนะนำว่าเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษว่า share decision making คือต้องคุยกับคุณหมอก่อนนะครับ แล้วอายุที่เขาพิจารณาเจาะเนี่ยก็คือ ห้าสิบห้าถึงหกสิบเก้า ปีนะครับ ในการส่งตรวจเลือดค่า PSA ตัวนี้ แล้วถ้าเกิดว่าต้องการติดตามก็จะติดตามทุก สอง ปีนะครับ อันนี้ก็คือเป็นคำแนะนำนะครับ ส่วนถ้าอายุช่วง สี่สิบถึงห้าสิบสี่ ปี หรืออายุตั้งแต่ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป ไม่ได้แนะนำในการส่งตรวจตัวนี้นะครับ เรื่องเหตุผลเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายที่หลังนะครับ ก็ถ้าใครสมมติสนใจการเจาะเลือดตัวนี้ก็ให้ทำตามคำแนะนำก็คือคุยกับคุณหมอก่อน อายุอยู่ในช่วง ห้าสิบห้าถึงหกสิบเก้า ปี แล้วก็ค่อยไปเจาะนะครับ ถามว่าไอตัว PSA คืออะไรนะครับ ไอ PSA ก็คำย่อมันก็คือ Prostate Specific Antigen ใช่ไหมครับ ก็คือเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งที่สร้างจากต่อมลูกหมากของเราเองนะครับ ซึ่งมันสามารถสร้างได้ในภาวะปกติก็ได้นะครับ หรือต่อมลูกหมากโตก็จะสร้างมากขึ้น หรือว่าถ้าเป็นมะเร็งก็จะสร้างมากขึ้นเหมือนกันนะครับ เพราะนั้นก็มันมีหลายภาวะที่ทำให้ค่าตัวนี้สูงขึ้นมาได้นะครับ โดยในช่วงปีประมาณหนึ่งปี หนึ่งเก้าแปดหก เนี่ยเขาก็พบว่าเออถ้าสมมติคนที่เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากนะ แล้วทำการผ่าตัดรักษาไปแล้ว มาติดตามค่าตัวนี้มันช่วยในการบอกได้ว่าโรคเนี่ยมันจะกลับมาหรือไม่นะครับ เขาก็เลยเอาค่าตัวนี้เป็นตัวที่เจาะไว้สำหรับดูการติดตามหลังการรักษามะเร็งต่อมลูกหมากนะครับ อันนี้คือที่เขาเอามาใช้ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็พบว่าพอใช้ไอ้ตัวนี้ในช่วงปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นั่นเองนะครับ พอใช้ตัวนี้เจาะไปเนี่ยก็พบว่าคนที่มีค่าสูงเนี่ยก็จะต้องมาตรวจเจอหมอใช่ไหมครับ พอมาตรวจเจอหมอเนี่ยก็พบว่าเอ้ยมันช่วยในการวินิจฉัยเรื่องของมะเร็งต่อมลูกหมากได้ดีขึ้นนะครับ เขาก็เลยแนะนำว่าเออก็ถ้าเจาะตัวนี้มันก็จะช่วยบอกได้ว่าเออต่อมลูกหมากเรามีความผิดปกตินะ แล้วก็มาตรวจเจออาจจะเป็นต่อมลูกหมากโตก็ได้ หรืออาจจะเป็น มะเร็งต่อมลูกหมากก็ได้นะครับ แต่พอเขาเก็บข้อมูลข้อมูลไปเรื่อยๆตั้งแต่เริ่มเจาะมาเนี่ยเก็บมาหลายสิบปีเลยนะครับ ก็พบว่า อัตราตายเนี่ย ก็เหมือนจะลดลงนะ แต่ลดลงถึงแค่ระดับหนึ่งเท่านั้น เช่นจากปีละห้าสิบคนอาจจะเหลือลงมาเหลือปีละยี่สิบห้าคนอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ แต่ว่าเขาก็พบว่าเออมันมันก็ไม่ได้ลดมากกว่านี้ เพราะนั้นสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการที่เราเจาะตัวเนี้ยแล้วเราเจอเร็วขึ้นอย่างเดียวมันขึ้นอยู่กับอีกหลายปัจจัยด้วยนะครับ แล้วก็แนวทางปัจจุบันเนี่ยเราก็ ไม่ได้แนะนำการตรวจมะเร็งต่อมลูกหมากโดยการใช้นิ้วนะครับ หลายคนเนี่ยอาจจะสมัยก่อนเราก็จะมีการตรวจโดยใช้นิ้วนะครับล้วงเข้าไปทางทวารหนักนะเพื่อเข้าไปคลำต่อมลูกหมากของผู้ชายนะครับคลำแล้วดูว่ามันเป็นอย่างไรบ้างมีความปกติอะไรไหมเราพบว่าวิธีนี้เนี่ย มันไม่ได้จำเพาะแล้วก็มันไม่ได้ไวพอในการตรวจมะเร็งนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติเราล้วงนิ้วเข้าไปตรวจแล้วเนี่ยพบว่าเออมันเป็นก้อนที่มันนูนผิดปกติหรือแข็งผิดปกติเนี่ยพวกนี้เนี่ยก็คือมันก็จะคุณหมอที่ตรวจเจอเนี่ยควรจะส่งพบคุณหมอทางเดินปัสสาวะเพื่อไปตรวจเพิ่มเติมนะครับเขาก็เลยแนะนำว่าไอ้เรื่องของการใช้นิ้วตรวจเนี่ยมันไม่ได้แนะนำเป็นตัวคัดกรองนะครับแล้วก็แต่ถ้าเจอผิดปกติก็คือให้พบคุณหมอทางเดินปัสสาวะอย่างที่ว่าไปนะครับ สาเหตุที่ไอ้ค่าตัวนี้สูงแล้วมันไม่ใช่มะเร็งเนี่ยมันมีหลายอย่างเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ไปเจาะมาเนี่ยแล้วมันสูงนะครับ ก็อย่าเพิ่งตกใจว่าเอ้ยเราเป็นมะเร็งหรือเปล่านะครับ มันอาจจะเกิดได้หลายภาวะเลย และที่พบบ่อยก็คือต่อมลูกหมากโตนะครับ ผู้ชายเนี่ยพออายุมากขึ้นเนี่ยเราก็พบว่าเป็นต่อมลูกหมากโตมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ จนเป็นแบบยิ่งอายุแบบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ขึ้นไปเนี่ยโอ้ยิ่งเจอแทบแทบจะเยอะมากๆเลยนะครับ บางคนก็มีต่อมลูกหมากอักเสบนะครับ มีการติดเชื้อหรือมีการขาดเลือดเกิดขึ้น พวกนี้ก็ทำให้ค่า พี เอส เอ เนี่ยสูงได้นะครับ มีการไปทำหัตถการเช่นอาจจะไปตัดชิ้นเนื้อบริเวณต่อมลูกหมากนะครับ หรือมีการส่องกล้องผ่านท่อปัสสาวะเข้าไปนะครับ อาจจะด้วยไปตรวจ กระเพาะปัสสาวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พวกนี้พอมันมีการไปกระตุ้นแถวๆใกล้ๆต่อมลูกหมากของเราเนี่ย มันก็ทำให้ค่า พี เอส เอ เนี่ยสูงขึ้นได้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยบางคนอาจจะเป็นปัญหาเรื่องของปัสสาวะไม่ออกนะครับ มีปัสสาวะคั่งค้างอาจจะด้วยจากตัวโรคอื่นๆ จากยาจากเบาหวานอะไรก็ตามพวกนี้นะครับ ก็ทำให้ พี เอส เอ สูงขึ้นได้ หรือแม้กระทั่งหลังมีเพศสัมพันธ์ก็สูงขึ้นได้นะครับ เพราะนั้นจะเห็นว่าเนี่ยค่าตัวนี้เนี่ยมันสามารถขึ้นได้จากหลายภาวะที่ไม่ใช่มะเร็งนะครับ เขาก็ไปเอาข้อมูลมาว่าใครเนี่ยที่มีโอกาสที่จะเสี่ยงต่อมะเร็งต่อมลูกหมากจริงๆนะครับ เขาก็ดูปัจจัยส่วนตัวแล้วเนี่ยเขาพบว่าที่เกี่ยวข้องก็มีอายุนะครับ เชื้อชาติ แล้วก็ประวัติครอบครัวนะครับ อายุเนี่ยที่เราพบเนี่ยถ้าช่วง ห้าสิบถึงหกสิบสี่ ปีเนี่ยเขาบอกว่าจะพบคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยประมาณสัก สองร้อยห้าสิบสาม คนต่อแสนคนนะครับ แล้วก็มีอัตราตายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้า นะครับต่อแสนคนต่อปีนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าอัตราเสียชีวิตจากมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยไม่ได้เยอะนะครับ ไม่ได้เยอะ ต่อมาก็คือถ้าเป็นในช่วงอายุ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบสี่ ปีเนี่ยอาจจะตรวจพบ เจ็ดร้อยสามสิบห้า คนต่อแสนคนต่อปีนะครับ ก็จะเห็นว่าเยอะกว่าช่วงอายุ ห้าสิบถึงหกสิบสี่ ปีเกือบเกือบสามเท่าเลยนะครับ แล้วก็อัตราการเสียชีวิตเนี่ยจะขึ้นเป็น ห้าสิบสี่ รายต่อแสนรายต่อปีนะครับ ส่วนถ้าอายุเกิน เจ็ดสิบห้า ขึ้นไปแล้วเนี่ยอาจจะเจอประมาณ ห้าร้อยห้าสิบแปด คนนะครับ แล้วก็อัตราการเสียชีวิตอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสี่ คนต่อแสนคนต่อปีนะครับ ก็จะเห็นว่าช่วงที่ตรวจเจอเยอะๆเนี่ยคือช่วง หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบสี่ นะครับ แต่ถ้าเสียชีวิตเยอะคือยิ่งอายุเยอะก็จะเสียชีวิตเยอะมากขึ้นนะครับ เชื้อชาติเนี่ยเราพบว่าผิวดำเนี่ยจะมีโอกาสเป็นมากกว่าคนผิวขาวนะครับ แล้วก็ในเรื่องของประวัติครอบครัว ถ้าใครมีประวัติคนในครอบครัวเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากนะครับ ก็เพิ่มความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก สองจุดห้า เท่านะครับ คราวนี้ในกรณีที่เราอยากจะตรวจเนี่ยก็คือเขาแนะนำว่าควรจะต้องคุยกับคุณหมอก่อนนะครับในการส่งตรวจ เพราะข้อมูลเนี่ยพบว่าในเรื่องของการเสียชีวิตนะครับ แล้วก็เจาะไปแล้วเนี่ยมันจะช่วยลดการกระจายของมะเร็งไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พบว่ามันช่วยน้อยมากนะครับ น้อยมาก แล้วยังมีผลแทรกซ้อนที่เกิดจากการเจาะเลือดอันนี้อีกนะครับ บางคนคิดว่าเอ๊ะเราแค่เจาะเลือดมันผลแทรกซ้อนคือคืออะไร คำตอบก็คือว่าถ้าเกิดมันขึ้นสูงเนี่ยอย่างน้อยที่สุดคนที่เจาะเนี่ยก็จะกังวลใช่ไหมอย่างเราสมมติ เราบอกอ่ะลองเจาะดูตัวมะเร็งต่อมลูกหมากสิผลมันสูงเนี่ยแน่นอนทุกคนกังวลนะครับพอกังวลเนี่ยมันจะต้องมีการตรวจเพิ่มเติม มีการนัดหมอมาทำหัตถการเพิ่ม จนสุดท้ายจะถึงจะต้องมีการตัดชิ้นเนื้อต่อมลูกหมากมาดูใช่ไหมครับ ซึ่งฟังอยู่แล้วเนี่ยโอ้โหขั้นตอนมันเยอะมากเลย แล้วก็การที่ตัด ชิ้นเนื้อต่อมลูกหมากมาดูเนี่ยตอนนั้นแหละมันจะมีผลแทรกซ้อนเกิดขึ้น เช่น อาจจะกั้นปัสสาวะไม่ได้นะครับ อวัยวะเพศไม่แข็งตัว มันเป็นผลแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นได้นะครับ จากการที่เราไปตัดชิ้นเนื้อต่อมลูกหมากมาดูนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราตรวจไอ้ตัว พี เอส เอ แล้วมันขึ้นสูงนะครับ จากข้อมูลที่มีเนี่ยเขาบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ย จะทำการศึกษาในคนที่มีอายุ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นคำแนะนำเนี่ยถ้าจำใครจำคำแนะนำแรกๆได้เนี่ยเราจะแนะนำเจาะในช่วงอายุ ห้าสิบห้าถึงหกสิบเก้า ใช่ไหมครับ เพราะมันมาจากการศึกษาในคนที่อายุตั้งแต่ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ย พบว่าถ้าทำในช่วงกลุ่มนี้จะวินิจฉัยมะเร็งได้มากกว่ากลุ่มที่ไม่ได้ตรวจเนี่ย หนึ่งจุดสองสาม เท่านะครับ แล้วก็สามารถลดอัตราตายจากมะเร็งได้ประมาณ หนึ่งจุดสาม คนนะครับ ในพันคนที่ไปเจาะเลือด ที่ตามต่อไปเนี่ย สิบสาม ปีนะครับ จะเห็นว่าการวินิจฉัยได้นะครับ แล้วก็การที่ลดอัตราตายเนี่ย ฟังดูแล้วมันไม่ได้เยอะมากนะครับ แล้วก็พอมาดูอัตราตายโดยรวมจากตายสาเหตุอื่นๆด้วยเนี่ย อาจจะไม่ได้ต่างกัน เพราะอะไรครับ เพราะว่าสมมุติเราเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก สมมติเป็นตอนอายุ เจ็ดสิบ จริงๆแล้วเราอาจอยู่ได้นานอีก สิบ ปีกว่าเลยนะครับ แต่ว่า เราจะไม่ได้อยู่นานขนาดนั้น แล้วก็ไม่ได้เสียชีวิตจากมะเร็ง เราอาจจะไปเสียชีวิตจากเบาหวาน ความดัน โรคหลอดเลือดสมอง หลอดเลือดหัวใจใช่ไหมครับ อุบัติเหตุต่างๆนะครับ แล้วเราก็เสียชีวิตไปก่อนที่ จะเสียชีวิตจากมะเร็งต่อมลูกหมากซะอีกนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลว่าถ้าอายุเยอะมากเนี่ย บางทีคุณหมอเขาอาจจะแนะนำว่าไม่ต้องเจาะ เพราะเจาะแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนแนวทางการรักษาโรคอื่นๆที่เราเป็นอยู่นะครับ แล้วก็เสี่ยงต่อการที่จะไปตรวจต่อด้วย บางคนอยากเจาะ เจาะเสร็จปุ๊บ แน่นอนคุณหมอก็จะไปตรวจต่อจนสุดท้ายต้องไปตัดชิ้นเนื้อใช่ไหมครับ มันก็จะมีความเจ็บนะครับ ฉี่อาจจะฉี่ไม่ออกนะ ก็มีเพื่อนผมเนี่ยที่เป็นหมอเนี่ยไปทำนะครับ ก็อ๋อมีปัสสาวะเป็นเลือดออกมาช่วงแรกด้วยนะครับ เขาก็คนเราฉี่เป็นเลือดก็ต้องตกใจใช่ไหมครับ เพราะว่ามัน มันเป็นอะไรที่แบบปกติเราฉี่สีเหลืองสีขาวใช่ไหมครับ ฉี่มาโอ้สีแดงเนี่ยมัน มันก็ตกใจเนาะ นอกจากนี้เนี่ยเวลาเราไปเจาะเลือดดูค่า พี เอส เอ เนี่ยเราพบว่า ผลเลือดอาจจะผิดพลาดได้นะครับ ด้วยเทคนิคอะไรหลายๆอย่างก็ตาม มันทำให้มันสูง แล้วพอมันสูงเนี่ย สมมุติเราไปทำการตรวจโดยการตัดชิ้นเนื้อต่อเลยเนี่ย ตัดออกมาปุ๊บ อ้าว ไม่ได้เป็นมะเร็งเป็นต้นอย่างเงี้ยนะครับ ก็แสดงว่า เออ อันนี้มันเป็นการผลตรวจมันผิดพลาดนะครับ แล้วก็ อ่า แล้วพอเป็นมะเร็งแล้ว สมมติเรา เราไปตรวจว่า psa สูงเนี่ยเป็นมะเร็งนะครับ การรักษาก็คือจะเป็นการไปตัดต่อมลูกหมากทั้งก้อน หรือว่าใช้รังสีเข้าไปช่วยในการรักษานะครับ พวกนี้ก็คือเป็นการรักษาของตัวมะเร็ง อันนี้เป็นภาพข้อมูลที่เอามาให้ดูนะครับ ตั้ง อ่า แนวตั้งเนี่ยจะเป็นจำนวนคนต่อ ต่อประชากรทั้งหมดแสนรายนะครับ ส่วนแนวนอนเนี่ยก็คือเป็นจำนวนปีคศนะครับ เขามีการตรวจช่วง หนึ่งเก้าเก้าสอง ใช่ไหมครับ ช่วงนั้นตรวจเยอะเนี่ย สีฟ้าแทนจำนวน ผู้ป่วยรายใหม่นะครับ ที่ตรวจพบว่าเป็นมะเร็งนะครับ ส่วนสีแดง ที่เป็นสามเหลี่ยมคว่ำเนี่ยแทนอัตราการเสียชีวิตจาก มะเร็งต่อมลูกหมากนะครับ จะเห็นว่าช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าสอง เนี่ย โอ้โห ตรวจเจอเยอะมากเลยใช่ไหมครับ ประมาณ สองร้อย กว่าคนต่อผู้ป่วย ต่อประชากรแสนคนนะครับ เจอเยอะ แต่พอเราเจาะเจาะเจาะไปเรื่อยๆเนี่ย เอ๊ะ มันก็ไม่ได้เจอมากขึ้นละ ผู้ป่วยรายใหม่ไม่ได้เจอมากขึ้น ช่วงนั้นอาจจะเป็นการช่วงตรวจแรกๆ คนก็เลยมาตรวจเยอะเลยใช่ไหมครับ แล้วมีอาการก็รีบไปตัดชิ้นเนื้อไปอะไรก็เลยวินิจฉัยเยอะ แต่หลังๆพอเรามีการเจาะเนี่ย เราพบว่าผู้ป่วยรายใหม่ไม่ได้มากขึ้นนะครับ ไม่ได้มากขึ้น ขณะเดียวกันดูแนวโน้มจะลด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 ลงด้วยจนมาถึงปี สองพันสิบแปด เลย แล้วดูอัตราการเสียชีวิตให้ดีนะครับ ถึงแม้เราจะเจอผู้ป่วยใหม่มากขึ้นนะ ถามว่าอัตราการเสียชีวิตลดลงมากไหม ตอนแรกเนี่ยอาจจะตายประมาณสัก สี่สิบ คนนะครับ ต่อประชากรแสนคนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็พอไปเรื่อยๆเนี่ย จนปี สองพันสิบแปด เนี่ยอาจจะเหลือประมาณ ยี่สิบ คน คือเราลดอัตราการเสียชีวิตได้ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วกลุ่มนี้ก็จะยังเสียชีวิตด้วยสาเหตุอื่นๆอยู่ดีนะครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลเลยทำให้เขาแนะนำว่า อายุที่ควรจะตรวจเนี่ยก็คืออยู่ในช่วง ห้าสิบห้าถึงหกสิบเก้า ปีในตอนแรกนะครับ คราวนี้ในคำแนะนำเขาก็บอกว่าถ้าสมมุติเราไปเจาะมาแล้วเนี่ยแล้วมันสูงนะครับ เขาแนะนำว่า ควรจะทำการยืนยันก่อนนะครับ เช่นบางคนไปอาจจะไปเพิ่งมีเพศสัมพันธ์มาใช่ไหมครับ ไปทำหัตถการอะไรในบริเวณทางเดินปัสสาวะมาเนี่ย ก็ควรจะพักไปก่อนแล้วมาเจาะซ้ำดูนะครับ เจาะซ้ำดูว่ามันขึ้นสูงจริงหรือเปล่า ถ้าเจาะซ้ำแล้วมันไม่สูง อันเนี้ยก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ แต่ถ้ามันสูงนะ อันเนี้ยควรจะไปพบคุณหมอทางเดินปัสสาวะใช่ไหมครับ คุณหมอเขาก็จะมีการซักประวัติตรวจร่างกายประเมินโรคประจำตัว แล้วก็มาคิดค่าคะแนนนะครับ ความเสี่ยงว่า เรามีความเสี่ยงสูงที่จะเป็นมะเร็งหรือไม่นะครับ เขาก็จะมีสกอร์ต่างๆที่คำนวณออกมานะ ถ้าความเสี่ยงเราต่ำเนี่ย คุณหมอเขาก็อาจจะไม่ทำอะไร อาจจะแนะนำเจาะทุกสองปีพอนะครับ แต่ถ้าความเสี่ยงสูงนะครับ คุณหมอเขาจะพิจารณาตัดชิ้นเนื้อออกมาดู ซึ่งการตัดเนี่ย คุณหมอเขาอาจจะใช้ วิธีการหรือเทคนิคอะไรแล้วแต่ละคนนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับสภาพของผู้ป่วยด้วยนะ เขาอาจจะใช้วิธีจิ้ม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 นะครับ เอาชิ้นเนื้อมาสัก สิบสอง ชิ้นมาตรวจดูนะครับ หรือบางคนอาจจะใช้ เอ็ม อาร์ ไอ มาช่วยในการดูว่า เอ๊ะ ตำแหน่งไหนมันน่าจะผิดปกติ แล้วก็จิ้มจิ้มจิ้มเอาชิ้นเนื้อบริเวณนั้นมาดูนะครับ แล้วพอได้คำตอบก็จะมาแจ้งให้เราทราบอีกทีหนึ่งว่าเป็นหรือไม่เป็นนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าในแนวแนวทางการรักษาเนี่ยก็มันก็จะมีแนวทางตรวจดังที่ผมว่าไปนะครับ โดยสรุปก็คือว่ามะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยมันวินิจฉัยได้บ่อยนะครับ จริงๆแล้วในในสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยเขาก็บอกว่าวินิจฉัยได้บ่อยรองจากมะเร็งผิวหนังเลยนะครับ เพราะอาจจะด้วยเรื่องของการตรวจเลือดนะครับ ที่ว่ามันสูงแล้วเราก็มาทำการตรวจในต่อมลูกหมากต่อก็เลยวินิจฉัยได้มากนะครับ แต่อัตราการรอดชีวิตเนี่ยเขาพบว่ารอดถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ สิบ ปีเลยนะครับ แสดงว่าอัตราการเสียชีวิตเนี่ยในช่วง สิบ ปีเนี่ยน้อยมากๆเลยนะครับ ในคนที่มะเร็งเนี่ยยังไม่กระจายนะครับ แล้วพอเราไปตรวจเจอ psa สูงเนี่ยสิ่งที่ต้องทำก็คือเราก็ต้องมาประเมินต่อใช่ไหมครับ แล้วก็ต้องอาจจะต้องตัดชิ้นเนื้อที่ว่าเนี่ยออกมาดูว่ามันเป็นอะไร มันเป็นต่อมลูกหมากโต มันเป็นต่อมลูกหมากอักเสบ หรือว่าเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากจริงๆนะครับ นอกจากนี้พอเราสมมติเป็นมะเร็งจริงๆเนี่ยการรักษาหลักๆคือการผ่าตัดนะครับ ซึ่งบางคนเนี่ยถ้าคุณหมอเขาประเมินว่า เอ๊ะ ก่อนที่เราจะไปตรวจไปอะไรก็ตามเนี่ยเขาสภาพร่างกายเนี่ยไม่ไหวต่อการผ่าตัดเนี่ยบางทีคุณหมอก็อาจจะไม่ได้พิจารณาเจาะเลือดตั้งแต่แรกเลยนะครับ เราจะได้ไม่ต้องมากังวลหรืออะไรกับตรงนี้ด้วย เพราะหนึ่งผู้ป่วยก็อาจจะอยู่ได้นาน แล้วก็ไม่ต้องมาเสี่ยงกับการผ่าตัดอีกนะครับ หรือบางคนผ่าตัดไม่ไหวคุณหมอก็จะให้เป็นการฉายรังสีเข้าบริเวณต่อมลูกหมากนะครับ แต่พวกนี้มันมีผลแทรกซ้อนนะครับ ถ้าไปตัดต่อมลูกหมากเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องการปัสสาวะกั้นไม่ได้ใช่ไหมครับ อวัยวะเพศอาจจะไม่แข็งตัวนะครับ ส่วนถ้าเราไปฉายรังสีเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องของอวัยวะเพศไม่แข็งตัวอะไรเงี้ยนะครับ หรือว่า มีลำไส้บริเวณนั้นเนี่ยมันมีการอักเสบเกิดขึ้นได้จากการที่ได้รับรังสีไปด้วยนะครับ แล้วก็พวกนี้เนี่ยซึ่งจะเห็นว่าเพราะนั้นก่อนที่เราจะเจาะเลือดเนี่ยดีที่สุดก็คือตามคำแนะนำของ ของคุณหมอก็คือว่าให้เราปรึกษาหมอก่อนที่จะเจาะเลือดดู psa นะครับ จะได้รู้ว่าเอ๊ะเราควรจะเจาะจริงไหมและติดตามอย่างไรนะครับครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ